สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาตอบ Q&A กันนะคะ ก็ Q&A ชื่ออะไร ชื่ออิ๋วนะคะ 2ทำ YouTube ทำไม อยากได้เงินนะคะ 3ชอบกินอะไร papaya สลัดนะคะ 4ชอบสัตว์อะไร ชอบปลากัดค่ะ 1ทำไมต้องทำ YouTube อยากได้เงินนะคะ 2ชื่อจริงชื่ออะไร ขอใบ้ให้นะคะซิริ แล้วก็ไปเดากันต่อก็แล้วกันนะคะ 3เคยทะเลาะกับเพื่อนที่โรงเรียนไหมคะ ไม่เคยค่ะ 4อยู่จังหวัดอะไรคะ อยู่กรุงเทพค่ะ อยู่โรงเรียนอะไร ขอใบ้ให้นะคะ สุพินะคะ ใบ้ให้ แล้วก็ไปเดากันต่อนะคะ 6ชอบเล่นเกมอะไรมากที่สุด ก็ซากุระกับ Roblox นะคะ ผู้ติดตามใหม่นะคะ Q&A 1ชื่ออะไร ชื่ออยู่นะคะ 2อายุเท่าไหร่ 9 ค่ะ 3ทำไมถึงทำ YouTube ก็อยากได้เงินนะคะ 4ชอบช่องใครมากที่สุด ชอบทุกช่องนะคะ